สวัสดีค่ะ ดิจิตอลทีวีนอกจากจะดูดีทุกบ้านแล้ว ยังไม่มีปัญหาจอดำอีกด้วย มาติดตามกันเลยค่ะ
ปัญหาการดูการถ่ายทอดสดกีฬาสำคัญสำคัญจากต่างประเทศไม่ได้ หรือที่เรามักเรียกกันว่าจอดำนั้นนะคะ เกิดจากข้อกำหนดของลิขสิทธิ์ การถ่ายทอดสดรายการสำคัญสำคัญต่างๆ มักจะกำหนดให้สามารถเผยแพร่ได้ทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินเท่านั้นค่ะ จึงไม่สามารถรับชมผ่านระบบอื่นๆ เช่นระบบดาวเทียมได้ ในขณะที่เมื่อรับชมด้วยดิจิตอลทีวีก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะ จึงไม่มีปัญหาเรื่องจอดำมากวนใจ แถมยังจะได้รับชมการถ่ายทอดสดแบบคุณภาพความคมชัดสูงสุดระดับ เอช ดี กันแบบฟรีๆด้วยค่ะ
เห็นไหมคะว่านอกจากจะไม่มีปัญหาจอดำมากวนใจแล้ว ยังดูได้ชัดๆ แบบระบบดิจิตอลอย่างนี้นะคะถึงเรียกว่าดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้านจริงๆค่ะ